พระฤาษีออกตากแล้วมีแต่แนวมาเว้าสู่ภายในใจหดหูอยู่บ่เป็นแล้วเทื่อนี้สิถามสอแม่นผู้ใด นะ ข้าพเจ้าเองคือพระฤาษีบำเพ็ญศีลภาวนาในป่าดงมาหลายปีแล้วมีลูกศิษย์ตัวน้อยเนาน้ำอยู่ผู้หนึ่งมาซอยแปลงป่าไม้ให้เป็นพืชเศรษฐกิจก็คือผู้ขาตัดป่าไม้ออกปลูกยางพาราแทนแต่ตกมาปีนี้เจอปัญหาซุ้มปลูกก้อนกีดแล้วบ่มีอย่างสองนาทีได้สามหยดกับโพดโพเอาให้สิไขว่าจ่าเอิ้นหลานซ้ายปรึกษาเบิงจันตะโคลบหลาปรึกษาสอเฮ็ดจังใดสันดอกเทื่อนี้นาจันทโครบเอ๋ยออกมาหาเด็ดตาเบิงก็นา
ได้ยินเสียงเรียกเอิ้น
มาแล้วคุณ
จังเดินด่วนดอกมาหา
ปีนขี้มาแรงๆใช่บัด
พระเจ้าตามีหยังกะจังใดมีดอกแมวเอิ้นนาอิ้วบ่บอกพระเจ้าตา
โอ้ มาล้ำปีนขี้มาดีแท้ล่ะ
ถวายใบข้าพระเจ้าตา
เออสำบายดีขี้ตาหล่อนเถอะลูกเอ๋ย
มีหยังขอครับเอิ้นมาปะน่ะ
คือว่ายางพาราที่ปลูกไว้สิถามไผค่อยหู้เรื่องปัญหายางออกหน่อยบ่พอได้ค่าทุนยางปลูกไว้แต่หลังพุ่นต้นใหญ่ใบบ่เขียวได้เที่ยวถามหลายคนก็บ่มีทางแก้จักสิมีไผแท้เชี่ยวชาญพอหู้บ่บอกวิธีการแก้ให้ดีแท้กว่าที่เป็นอยู่นี่ล่ะ
อืม เอื้อ อืม อืม เอื้อ ปัญหาซ้ำนี้แก้ง่ายๆพระเจ้าตา
ฟ้าเว้ามาเบิ่งดูคันหู้จริงกะเซินเว้าโคลบเอ๋ย
ปุ๋ยตาจอบยางนั่นเด้อพระเจ้าตา
ปุ๋ยตาจอบยางวะติ
แม่นพระเจ้าตา
ใส่แล้วมีผลอย่างแน่ล่ะโคลบเอ๋ย
ปุ๋ยตาจอบยางสูตรยี่สิบห้าเก้าเจ็ดสำหรับยางต้นน้อยผมสิใหญ่ไปเดินไว้ใส่บุทันพ่อเขาพะเยไว้เอาได้ต้นยางหัวถึงแปดปีให้เขาใส่สูตรยี่สิบห้าเก้าเจ็ดร่วมกับปุ๋ยคอกสีนผลดีพร้อมสฤดูการกรีดเอาน้ำยางส่วนยางที่กรีดอยู่ก็ใส่สูตรยี่สิบแปดยี่สิบบางคนกรีดตั้งแต่หาทุ่มทอดแจ้งจนพอสีเห็นน้ำยางยังไหลจอกจอกอยู่ส่วนของแม่ซี่อยู่ติดกับอาสมเฮาคนใส่มาก่อนเฮาคนว่าปนเสน้ำยางดีหลายปนเสสูงสูงกว่าสวนอื่นขายก็ได้ราคาดีอีกซ้ำบุญเด้พระเจ้าตา
อืม อ่า โอ้ โอ้ ยี่สิบ อ๋อ เออ โอ้โถ อื่นๆ เป็นความจริงอยู่บ่ล่ะโคลบเอ๋ย
ความจริงเด้อทีเดียวเราพระเจ้าตาเอ๋ย
เว้าแล้วบ่ขังสั้นพระเจ้าตาสิไปหาซื้อปุ๋ยตาจอบอย่างนี่มาใส่เบิ่งก่อนนะ
เพื่อ ของดีพามีพารวยต้องปุ๋ยตาจอกยางก็หาซื้อมาใส่เด้อพระเจ้าตา
โอเซเลยจันทโคลบเอ๋ย
เอ้ย
จวด